พี่ตำรวจท่องเที่ยวก็มานะครับเราเจอกันประจำ เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมกิจกรรมช้านิดหนึ่งครับเป็นการอนุบาลแล้วก็นำ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานทรัพยากรธรรมชาตินะครับสวัสดีครับ ได้ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ลงทะเบียนนะครับรับขนมแล้วก็มานั่งพูดคุยเปลี่ยนกันนะครับเรามีนิทรรศการที่สำคัญอย่างยิ่งครับ
อย่างสูงค่ะที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในกิจกรรมเผยแพร่การสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสัตว์ในการเก็บข้อมูลแล้วก็รวบรวมวิเคราะห์พอสมควรจะเห็นว่าทำไมเต่าถึงร้องเวลาวางไข่นะคะจริงๆเขาปรับสมดุลของร่างกายค่ะเกินออกจากร่างกายค่ะเต่าทะเลนะคะก็เต่าทะเลใช้เวลาประมาณ10
องศิริวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดที่ทุกคนในการที่จะอนุรักษ์ นะครับพันธุ์สัตว์ทะเลครับที่ได้รับบาดเจ็บจากการ ทะเลคืนสู่ธรรมชาติและปล่อยสัตว์น้ำสู่ทะเลในครั้งนี้ เข้ามาเพื่อรับความร่วมมือในการลด
จะถ่ายภาพร่วมกันแล้วก็ร่วมกันปล่อยเต่า